Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ช่องวัน 31 เตรียมส่งโปรเจกต์ใหญ่แห่งปีกับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ วันทอง โดยดัดแปลงมาจากวรรณกรรมสุดคลาสสิก ขุนช้างขุนแผน ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวการลุกขึ้นสู้เพื่อศักดิ์ศรีของผู้หญิงทุกคน ในอีกมุมมองที่คุณไม่เคยรู้งานนี้ได้นางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา โฮเน่มารับบท วันทอง หญิงสาวที่ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงสองใจ ประกบคู่กับสองพระเอกฝีมือตัวพ่อของวงการอย่าง ป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ และชาคริต แย้มนามพร้อมด้วยทัพนักแสดงที่จะมาร่วมประชันบทบาทกันคับจอ อาทิตงตงกฤษกร เบนเรวิญานันท์ เชอเบล ลัลลลิน ลิลลี่ ภัณฑิลา พันเอกวันชนะสวัสดี นุ้ยสุจิรา เฟรด อริสรา รองเค้ามูลคดี ตุ๊กดวงตา จุ๋มอุทุมพร เจี๊ยบปวีณา ก้อยกรกฎและอื่นๆ ผลงานการกำกับของสันซีแก้วหล่อการันตีความเข้มข้นโดยทีมเขียนบทมือหนึ่งจากช่องวัน 31 พิมมาดาพัฒนาอลงกรณ์ พิมศิรินพงษ์วานิชสุข จุติมาแย้มสิริ วันทอง เป็นเรื่องราวของวันทอง ใหม่ดาวิกา หญิงสาวรูปงามที่ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงสองใจ กำลังถูกพระพันวษา พันเอกวันชนะสวัสดี ไต่สวนความหลังเกิดศึกชิงตัวนางวันทองระหว่าง ขุนแผน ป้องณวัฒน์ และขุนช้าง ชาคริตแย้มนาม อดีตเพื่อนรักที่หลงรักผู้หญิงคนเดียวกัน และเพื่อเป็นการยุติเรื่องราวทั้งหมด พระพันวษาจึงยื่นคำขาดให้วันทองต้องเลือกว่าเธอจะอยู่กับใคร แต่วันทองกลับเลือกไม่ได้ทำให้พระพันวษาโกรธจัดสั่งประหารชีวิตเธอทันที งานนี้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตนเอง วันทองจึงขอใช้โอกาสสุดท้ายเล่าเรื่องราวความรักอันซับซ้อนนี้ให้สังคมได้รับรู้ มาฟังความจริงอีกด้านของตำนานหนึ่งหญิงสองชายที่ไม่เคยมีใครได้รู้และสุดท้าย นางวันทอง คือผู้หญิงสองใจอย่างที่ใครๆตราหน้าไว้หรือไม่ ร่วมหาคำตอบได้ใน วันทอง เร็วๆนี้ทางช่องวัน 31